CPRAM Smart Choices.
ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอหมอกันเอามาไหมคะเนี่ย
เอามาพี่ไก่เนี่ยกลัว
กลัวอะไรมาถึงที่นี่แล้ว
อืมกลัวหมอดุอ่ะดีดู เวฟซะเบี้ยวขนาดนี้เดี๋ยวเขาหาไม่รู้เรื่อง
แต่แต่แต่โอเคโอเค ได้ได้ได้แต่ว่าไม่ต้องกลัวหมอดุหมอที่นี่ใจดีไม่ดุดุนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกหรอโอเคหมออยู่ก็ไม่รู้นิดเดียวจะได้มีความรู้ไงอะไรใส่เวฟได้ใส่เวฟไม่ได้โอ้ยรู้กันไปเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอ
วันนี้
หมอหนุ่มอยู่ไหมคะ
ใช่พาน้องมา ไปเรียกเขาหมอหนุ่มตายแล้วอายเขาไม่ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าพี่ชอบคนหนุ่มๆบ้าพิน
เอ่อ
เอาใหม่เอาใหม่
หมอหนุ่มเข้าเวรปะคะ
ค่ะ พูดอีกแล้วเดี๋ยวเขารู้หมดเลยว่าพี่คิดอะไรเขารู้กันทั้งประเทศว่าหมอทั้งหนุ่มทั้งหล่อพี่อุ้ยไม่เอาพี่อายพูดดีๆสิ
พี่ไก
ถามเขาฮะ
่ หมอเขาชื่อหนุ่ม
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อหนุ่ม
ชื่อเล่นอ๋อชื่อเล่นชื่อหนุ่มเหรอคะเรียกแต่หมอไพศิษฐ์ไพศิษฐ์ตลอดเลยค่ะไม่เคยรู้ว่าชื่อหมอหนุ่มเลย
สวัสดีครับไก่ครับ
สวัสดีค่ะหมอหนุ่มสวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันครับวันนี้
ก็จะมาหาหมอนี่แหละค่ะคิดถึง หมอขาน้องพี่ไก่เนี่ยเขาเอาข้าวใส่ทั้งกล่องโฟมเข้าไปในตู้ Microwave คือนางหิวไงแล้วนางก็แบบโอ้อยากกินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วสภาพมันก็เยินมาก
ครับ เอา โอ้โห หิวจัดมาก รีบมากเลยสรุปก็ไม่ได้กินด้วยใช่ไหม
เบี้ยวเลย
ไม่ได้กินเพราะพี่
ครับ
โอ้โห
ไก่บอกไม่ได้อันตราย
สภาพนี้ไม่น่าเหลือให้กินเลยค่ะ
ใช่แต่น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไก่ไม่อันตรายค่ะเถียงกันสุดฤทธิ์เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ อ๋อ ฮะ
อะไรที่ใส่ใน Microwave แล้วกินได้ไม่ได้อาหารปลอดภัยใส่
โอเค
Microwave กินได้ไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อครับได้เลยครับน้องพินต้องคุยยาวแน่เลยเดี๋ยวไปนั่งคุยที่ห้องหมอดีกว่า
ยาวเลยเหรอ
อุ้ยดีอุ้ย
เร็ว
ไปห้องหมอด้วยไอ้หมอเรียกเข้าห้อง
ไปแล้วครับ
ช่วยช่วยดึงพี่หน่อยนะบางที
<laughs> ไปครับพี่ไปครับครับ
โอเคโอเค
อุ้ยห้องหมอใหญ่ไหมพิน
อลังมาก
อลังการ
ใหญ่
พี่ไก่
สวยมาก
มาก
หนังสือเยอะมากใช่
หนังสือเพียบเลย
ค่ะ
<laughs> ครับผม
คุณหมอคะตกลงเราเอาโฟมแบบเข้า Microwave ได้ไหมคะ
ปกตินะครับเอ่อสิ่งที่ต้องห้ามเลยเวลาสมมุติว่าน้องพินเนี่ยจะเวฟอาหารเนี่ยมันต้องมีภาชนะที่เขาเรียกว่าเป็นภาชนะต้องห้ามนะครับอันแรกคือเรื่องโฟม
โอ้โห
อา
โดนเต็มๆเลยอะ
เพราะว่า โดนเต็มเลย
ค่ะ
อย่างแรกเลย
โฟมเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อโพลีสไตรีนซึ่งเวลามันเข้าเครื่อง Microwave อะครับมันก็จะไม่ทนความร้อนมันก็จะหลอม
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็สารตัวเนี้ยเป็นสารที่อันตรายเรื่องของการก่อมะเร็งนะครับเป็นอันตรายต่อระบบเลือดนะครับแล้วก็ตับก็ไตด้วย
โอ้โห
นะครับแล้วก็จริงๆยังมีภาชนะอื่นๆอีกที่ที่ห้ามใส่ในใน
อืม
Microwave เช่นบางคนเผลอเอาพวกส้อมหรืออะไรเงี้ยเข้าไปก็ไม่ได้นะครับจานที่เข้าได้ก็คือเป็นจานแก้ว
เนาะ ค่ะ
อ่าเป็นจานกลุ่มพวกที่เป็นเซรามิกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจานที่แบบมีลายเป็นลายเคยไหมครับ
ค่ะ เคยเคยพี่ไก่เคยนะพินคือแบบหมอเป็นอย่างเงี้ยสมมติว่าเราจะแบบ เราจะเวฟข้าวแล้วเราไปเผลอใส่จานที่แบบมีขอบสีเงินนะคะ
ใช่ครับ มันจะมีขอบสีทืองใช่ไหมครับ
อ ม
สีเทาเป็นเงาๆครับพวกเนี้ยมันจะเป็นเคลือบเป็นโลหะนะครับ
เงาเงา ถึงว่าเวลาเข้าไปมันดังแบบแปะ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 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ซึ่ง แปะๆใช่มันจะเกิดมันจะเกิดประกายไฟ
อ๋อ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะเป็นพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
อ่าพลาสติกเนี่ยเข้าได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีพลาสติกบางบางอย่าง
อืม
ที่แบบว่าไม่ไม่ไม่อยากจะให้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกพลาสติกคือภาชนะเนี่ยต้องเป็นภาชนะสำหรับเข้าเตา
ค่ะ
Microwave เลยคือทนความร้อนสูง
อ๋อ
เวลาเลือกซื้อนะครับ ต้องเป็นเขาเรียกว่าอ่าตัวย่อง่ายๆก็คือ
ค่ะ
พี พี
พี พี
ครับ ก็คือ Poly อ่า Propylene
หมายความว่าถ้าเกิดพลาสติกอันไหนเขียนว่า พี พี เนี่ยคือเข้าได้หมด
เข้าได้ครับ เข้าได้ก็คือจะปลอดภัยมากกว่าทีนี้พลาสติกบางบางประเภทเนี่ยก็คือเอ่อมันทนความร้อนได้น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเอ่อเวลาเข้าเตา Microwave เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสารตัวหนึ่งชื่อ Bisphenol A
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นสารพวกก่อมะเร็งด้วย
อ้าวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาอะไรเข้าใน Microwave เราก็แค่สังเกตสังเกตที่หมอบอกมาแค่นั้นเอง
อืมต้องดู
คือน้องหนูหิวค่ะหมอขาได้มาเสร็จซื้อเสร็จปุ๊บบอกว่านางก็รีบเข้าไปเลย
<laughs> เอาโฟมเข้าเลยครับ
ดีที่หนูแอบไปเห็นนะคะเนี่ยแต่ทีนี้หลายคนพ
ใช่ พวกครับ
ี่ไก่เองน้องพินด้วยเนาะชีวิตเราอยู่กับ Microwave ค่ะหมอบางทีเราก็ไก่ชงกาแฟเสร็จละทิ้งไว้นานมันไม่ร้อนหรือ
ใช่
อา
บางทีแบบบางคนเขาก็แบบบอกว่าซื้อมาแล้วปรุงเสร็จแล้วน่ากินเลยแต่พอไม่ร้อนปุ๊บกลับมาบ้านเอาไปเวฟใหม่
อ๋อไปไปอุ่นให้มันร้อนครับ
ไปอุ่นให้มันร้อนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทำให้สารอาหารบางอย่างหายไป
อ๋อ
แทนที่คุณจะได้ประโยชน์จากการแบบกินอาหารคุณก็ไม่ได้แล้วอันนี้จริงเท็จ
จริงๆแล้วการเราเอาอาหารไปอุ่นใน Microwave เนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาแค่แบบสั้นๆนะครับเอ่อวิตามินที่จะสูญเสียไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มวิตามินซีแล้วก็วิตามินบีต่างๆจริงๆอาจจะน้อยกว่าที่เราไปตั้งกระทะแล้วก็ผัดอีกด้วยนะครับ
ค่ะ อืม เหรอ นะ
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ
ว่า Microwave สามารถที่จะยังคงคุณค่าของอาหารได้อยู่แต่ถ้าจะสูญเสียเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายจน
ใช่ ใช่ครับ
ก็นิดเดียว
รู้สึกว่า เราอุ่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วทีนี้จะเพิ่มนิดหนึ่งครับอย่างพวกน้ำเนี่ยบางทีหลายคนเนี่ยเอ่อไม่ไม่ได้ระวังเพราะไม่รู้
ค่ะ
ถ้าเอาไปอุ่นใน Microwave เนี่ย
ค่ะ
เอ่อน้ำมันเดือดแต่ว่าฟองมันจะไม่ผุดๆขึ้นมาครับซึ่งเอ่ออันเนี้ยครับเวลาสมมุติเราออกออกจากเตาอ่าเอาออกจากเตา
ไม่เออใช่
Microwave มาแล้วไปใส่น้ำตาลใส่ถุงกาแฟ
เออใช่
อ่าใส่ถุงชาอะไรเข้าไป
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่ต้องระวังคือมันเกิดระเบิดได้เขาเรียกว่าเป็น
โอ้
Superheating ครับ
Superheating ฟังชื่อหล่อมากๆแต่มันไม่ดี
Superheating ครับก็คือ มันจะเป็นเอ่อปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งเอ่อโดยปกติน้ำน่ะมันจะเดือดที่หนึ่งร้อยองศา
ค่ะ อ่า
อ่าแต่เวลาเอาน้ำเข้าไปในเตา Microwave เนี่ยอุณหภูมิมันจะมากกว่าที่หนึ่งร้อยองศานะครับเอ่อแล้วการที่เอ่อเวลาเราอุ่นน้ำตามปกติเนี่ยมันจะมีฟองขึ้นมาแต่อันเนี้ยฟองมันจะไม่ค่อยขึ้น
ๆค่ะ ค่ะ อื
การที่ฟองขึ้นมามันจะเป็นการระบายความร้อน
ม อืม
นะครับทีนี้ เราก็เห็นว่าเออมันก็ร้อนแล้วใส่เข้าไปใช่
ก็ใส่เลย
เอ่อตัวน้ำเนี่ยมันจะขยายขยายปริมาตรขึ้นอย่างทันทีนะครับทำให้เกิดระเบิดขึ้นมาได้ถ้าจะเอาจากเตา
ค่ะ
Microwave อะทิ้งไปก่อนสักประมาณสักหนึ่งนาทีนะ
แล้วค่อยใส่ใช่ไหมคะ
แล้วค่อยใส่ใช่ครับ
อ๋อ
ทิปสุขภาพ